สวัสดีครับ ผมนายวิทยาพร มลิวัลย์นะครับรหัสนักศึกษา 6410110483 นะครับ Sec.01 นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้จะอธิบายการทำงานของ Homework 03 นะครับ ซึ่งวงจรของ Homework 03 นะครับ ก็คือจะเป็นการอ่าอ่านอ่านขออภัยไม่ใช่อ่านครับเป็นการนับเคาน์เตอร์ตัวเลขนะครับ ซึ่งโดยการ counter up นะครับ ก็คือจะนับหน่วยหนึ่งหนึ่งวิต่อนับ 1 หน่วยนะครับหนึ่งค่านะครับ ก็คือโดยที่ว่าเกณฑ์ในมีเงื่อนไขโดยที่ว่านะครับ หาก DIP switch 1นะครับเป็น logic high นะครับ ก็คือจะให้นับค่าขึ้นไปวินาทีละ 1 หน่วยตามปกตินะครับ แต่ว่าถ้ามี logic low นะครับให้ทำการหยุดนับแล้วก็คงค่าเลขนั้นๆอยู่นะครับ ซึ่งจะแสดงผลการทำงานได้ดังนี้ครับ ครับ ขณะนี้นะครับเป็นที่ DIP switch 1ที่ส่งค่าไปนะครับที่พอร์ต PB2 นะครับจะเป็นค่า logic low นะครับ ซึ่งก็คือจะไม่มีการนับนะครับ จะแสดงค่าตัวเลขอยู่คงที่นั้นๆนะครับ ซึ่งเริ่มต้นที่ 00 นะครับ ก็จะคงค่าที่เลข 0 ไว้นะครับ โดยนะครับเมื่อสับสวิตช์เป็น logic high ไปนะครับ ก็คือจะเริ่มทำการนับนะครับหนึ่งวิก็คือ1 1 1ค่านะครับ นับเพิ่มขึ้นไปนะครับ ซึ่งก็คือจะนับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเข้านะครับก็จะสลับหลัก 10 เป็น 1 นะครับ แล้วก็เป็น 11 12 นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ว่า LED ตัวนี้ 7 7 นะครับ ก็คือจะสลับการแสดงผลแบบ multiplex นะครับ ก็คือใช้นะครับ ก็เอาแล้วก็ 20 นะครับ ก็โดยที่ว่าหากเป็น Logic Low นะครับ ก็คือจะค้างอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือตอนนี้เป็น 23 นะครับ แล้วก็ถ้าหากเป็นสลับเป็น Logic High นะครับ ก็จะแสดงผลขึ้นไปต่อนะครับ นับ counter up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ